ไทยไทยไทยแลนด์นอนกูอยู่ตรงกระโดดนะเว้ย
อยู่ไหนไม่เห็นเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูขึ้นไม้สูงนี่นี่กูอยู่นี่นี่
ก็ตก
มึงเห็นมึงเห็นกูไหมเนี่ย
โดนไปขึ้นอีก
กระโดดอยู่เนี่ย
ไปแล้ว
เห็นกูไหม
เฮ้ย ไม่เฮ้ยดูดิมีแขนเป็นคนไทยเว้ย เนี่ยเชื้อชาติไทยแท้
เฮ้ยนอนนอนมาเล่นกระโดดด้วยกันเนี่ย
ๆไทยทีวี สวัสดีคร
นัอนมาเล่นด้วยกัน
บ ไหน
กระโดดเนี่ยกูอยู่นี่นี่ฝั่งตรงข้ามนี่
ไหน
ฝั่งตรงข้ามกระโดดอยู่เนี่ย ไอ้เหี้ยคนไทยอีกแล้วอู้คนไทยคนเยอะเลย อยากเล่นกับพี่ดากี้ว่ะ ไอ้เหี้ย
เออทำไมขึ้นไปไม่ได้ ปาไปเล่นเซิร์ฟกันเถอะ
นี่มาเล่นสปอมนี่สปอม ฝั่งตรงข้ามของ The Survival Game อะ มาดิมายัง
ยังเดินไปมั่วๆอยู่ อ๋อไม่เห็น เดินไปก็เดินมา
เนี่ยกูอยู่กับ เอ็น พี ซี แล้วเนี่ย เอ็น พีซี
ไปไป
หน้าเลือดเนี่ย
เนี่ย เจอตรงนี้แล้ว
เออ เออไป กูอยู่นี่อยู่ใต้น้ำนี่
แล้วกูขึ้นมายังไงเนี่ย
มาเล่นกระโดดด้วยกันดินี่นี่ทางขึ้นมันอยู่นี่
ไหนอ๋อ
ต้องกระโดดเลย ไอ้สัสเอ้ยกระโดดไป ไปดิ อือ
ตกอีก
กูเซียนกระโดดนะเว้ย ตึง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  ตึงตึง
ตกถอยหลังตกอีก
ตึงตึง ตึงตึงกูว่ากูก็เล่นสปอมดีกว่า สปอมนอนมาเล่นนอน
อะไร
มาเล่นสปอม
สปออะไรเรื่องมากจังเนี่ย
เนี่ยมาดิมาดิมาดิเข้าไปก่อนละ นี่เข้ามาแล้วก็รอ loading
เหมือนประตูสวรรค์เลยอะ
ตึง ตึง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 มึงก็ต้อง login อีกรอบแต่กูไม่ต้อง
ไหนฟิวอยู่ไหน
login in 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 นี่ไงไอ้ตักเต้ยกูกระโดดตีมึงอยู่ไงไอไอ ซื้อของหน่อยดีกว่า
หนึ่งสองสามสี่
แม็กมาคิวอ่ะจะซื้อ
ไปล็อกอินแล้วเรียบร้อย
มาเล่นชั้นเค้กเค้กอย่าเล่นนนนี่นี่มาเล่นพิซซ่านี่เอ้ย เอ้ยนี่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 อันนี้อันนี้นี่นี่
อยู่ไหนเนี่ย
ไอ้รูปไอ้รูปจอบนี่
ไหนรูปจอบ
ไอ้รูปจอบอะ
ออกมาแล้วมาแล้ว อยู่ไหนอะ
เออ
ทำไมมึงลอยได้
เข้ามาแล้ว หนึ่ง
เข้ามาแล้ว
กู เห็นไหมมันจะมีบัฟอยู่อะบัฟไอ้เหี้ยอะไรวะ
ฟิวอยู่ไหน
แรกกูตก
ทำไมตก
กูแรก
กูรออยู่นี่นี่
ออกดิ
โยน ออกทำไม เล่นก่อนเล่นก่อนแป๊บ
เออเราไปกดแล้วจะมีเสียง
สิบเก้าสิบแปดสิบ เจ็ดสิบ
ไอ้เหี้ย skin โดเรมอน วิ่งเจอ น่ะน่ะเห็นไหมน่ะน่ะ skin โดเรมอนน่ะ
เออ
เอ้าไม่ไปอ่ะ
ยังยังไม่หมดเวลาเลย เดินได้เหรอ
เดี๋ยว
โอ้ยเก้าแปด เจ็ดหกห้าสี่มันให้ทำอะไรวิ่งเหรอ
วิ่งแล้วก็ขุดพื้นอ่ะ
วิ่งไง ขุด ขุดแล้วไงต่อ โอ้ยโอ้ยโอ้ย
แล้วก็วิ่งหนีอ่ะให้คนเขาขุดอ่ะมึงวิ่งให้เร็วที่สุดเลยไอ้สัส
อ๋อ โอ้ยเร็วเร็วเร็ว
เดี๋ยวกูรออยู่หน้านี้แล้วกัน
ไอ้เหี้ยใครมามึงไม่ต้องมาขุดเลยไม่ต้องไม่ต้อง
มึงก็ต้อง
ไม่ต้องไม่ต้อง
วิ่งหนีอย่าให้ตกอย่าตกมึงกระโดดด้วยดิ
โอ้ไม่ต้องไม่ต้อง
แหลกแล้วเนี่ย
ว้าว
ตึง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 มึงอย่าตกแล้วกันไอ้สัส
ว้าเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว ไปแล้วไปแล้วอะไรไม่ต้องมาขุดไม่ต้องมาขุดเลยอะไรอะไร
หลุด
มานี่ดีมานี่ดี โอ้ยโอ้ยเกือบตกเฮ้ยเกือบขุดหลุมตัวเองตกตาย
งั้นกูขอไปหาเซิร์ฟก่อนนะนนท์
โอ้ ยโอ้ยอะไรอะไรมีใครมาเฮ้ยใครเนี่ยมึงอะ โอ้ยโอ้ยแหลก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  ไม่แหลกแล้วไม่แหลกแล้วไป ไม่วิ่งเร็วจังอะ เฮ้ยเฮ้ยใครใครใคร ไม่สู้คนนะไม่สู้คนนะเฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้ตกไปแล้วเย่ทำให้คนตกได้แล้วฟิล
อืม
เฮ้ยเฮ้ยใครใครใคร
วิ่งต่อไอ้สัตว์กระโดดข้ามไม่ได้ กระโดดข้ามไปดิ
ขี้เกียจ
กระโดดขึ้นไม่ได้นะ
อาร์ ไอ พี คนดูคลิปนี้ตอนตีสองตีสาม
ถ้าฉันให้ฉันก็ตายดีกว่า
อะไรอะไรอะไร หนีหนีหนี เฮ้ยหนีหนี เฮ้ย ไม่ยอมแพ้เว้ย
เมื่อคุณอยากจะร้องเพลงให้แฟนฟัง
เอ้าทำไมมันย้อนกลับมาที่เดิม โอ้ยตกตกตก หาตกแล้วไม่ตายอ่ะ
มันก็ไม่ตาย
โอ้ไอ้บ้าเอ้ย
ตกแล้ว
เปิดทีไรต้องเต้นทุกทีตึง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 
เนี่ยหลุดแล้ว
เปิดเพลงนี้ทีไรต้องเต้นทุกทีกูอีกแล้ววะ โอ้ย
มา ออกมาแล้ว
มันบังสมิธเลย สัตว์โลก อี ดี เอ็ม
นนน
โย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 
มาแล้ว เฮ้ย คืออะไรอ่ะ
โย
นะ
โยนี่โยสัตว์โลก อีดี
พิซซ่า
เอ็ม Now what's that?
มันทำอะไรได้เนี่ย
เอ้ย เอ้ย นี่ไง เซิร์ฟหนึ่ง ที อี หนึ่ง E หนึ่ง
สรุปว่ามันว่ามีใครเข้ามา มีสองคนเอง
ที อี
เสร็จเสร็จ
หนึ่ง
ให้ตีกันเหรอ
ไหนขุดหลุมเหมือนเดิม
อ้าว มีสองคนเสร็จแน่
นอน เหมือนเดิม จุด I M P O P จุด N E dot net
มาโดนโดน
เซิร์ฟ โอโลโอโล ใช่ไหมเนี่ย โอ้ fuck you
ปิดการแชทแล้ว
อือหือ
อุ้ย มีคนเข้ามากี่คนแล้วเนี่ย
อือหือไม่จริง
เว้ย โอ้สี่คนละ
สกายวอล โอ้เยอะเหมือนกันนะ
อะไรอะไรอะไรไฟกันเหรอ แจมด้วยดิแจมด้วยดิ ไฟกันเหรอแจมด้วยดิเฮ้ยเฮ้ยติดอะไร ภาพมันวนไปหมดครับท่านผู้ชมครับภาพมันวนไปหมดเลย หายแล้วหายแล้ว อุ้ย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 ขวานล่องหนเฮ้ย
มันจะมีบัฟล่องหนให้ด้วย
อุ้ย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 
เวลามีบัฟล่องหนนะนนท์
อะไร
แกก็อันนี้ดิแกก็ถือ ของที่มัน
ว้าย
มองไม่เห็นเวลาล่องหนเนี่ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไม่ล่องหนเลย
N E X U N E
อุ้ยอุ้ยใคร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  เห็นแล้วเห็นแล้วจะมาทำร้ายกูใช่ปะ
X U
อ่าเหลือสองคน ที่ยังไม่ล่องหน
S P E dot net
มา
S
ไฟได้นะน้องไฟได้นะน้อง
P E dot
ไฟได้นะน้อง
N E dot net
ไฟได้นะน้อง
โคตรเยอะเลย พี พี ป่ะ
ไฟได้นะน้อง เฮียแม่งล่องหนแล้วอ่ะ
เฮ้ยได้ด้วยโอ้โหแหลมแมว
ตกแล้ว
แหลม แจ่มแมว มัน
ออก อ่ะทำให้หน่อยเซิร์ฟใหม่
แป๊บนึง Register เจ็ดหกสี่หนึ่งหนึ่ง เอ้า เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อืม ทำเลย
เซิร์ฟเต็มรีเหมือนเดิม เซิร์ฟเต็มเซิร์ฟเต็มเอาเข้าได้แล้วนนท์เข้ามาดิ
อ่าเซิร์ฟเต็มอ่ะ
เข้ามาเรื่อยๆรีเซิร์ฟแล้วเข้า
เนี่ย
เฮ้ยอู buff speed มี buff ให้ด้วย ขอ buff เลย
เซิร์ฟเต็ม เซิร์ฟเซิร์ฟเต็ม
พี วี พี ไม่เอา ไม่เข้า พี วี พี เฮ้ยขายของอู